คีย์บอร์ดใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ AJAZZ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในมีอะไรบ้าง คู่มือการใช้งานเป็นเล่มเลย คีย์บอร์ด เลือกสองสีเป็นขาวตัดม่วงตรงนี้มีดำตรงนี้จะเป็นสีแดง ชึบสายไฟจะเป็นหัว Type C เสียบเข้าคีย์บอร์ด ยู เอส บี เสียบเข้าคอมก็เขาแถมตัวดึงสวิตช์ตัวดึง keycap แล้วสวิตช์มาให้ สอง ตัวรุ่นนี้จะเป็น red switch body ด้านข้างตรงนี้จะมีเขียนว่า AJAZZ ตรงนี้เป็นที่เสียบสายฟังเสียงพิมพ์ red switch แล้วรุ่นเนี้ยไฟเขาทะลุทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วเพิ่งรู้ว่าไฟด้านบนเปลี่ยนได้กด เอฟ เอ็น แล้วตามด้วย Alternate เปลี่ยนสีไฟได้ด้วย โหมดไฟคีย์บอร์ดกด เอฟ เอ็น ตามด้วยคอคน สวยมาก กับตัวใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ AJAZZ เอ็น เค หกแปด ฝากกดหัวใจและติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย